สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ สัตว์วิญญาณทั้ง4ไม่รู้เรื่องนี้แต่ถ้าพวกมันยังคงโจมตีต่อไปในขณะนี้พวกมันคงจะได้รับผลลัพธ์ที่น่าประทับใจทุกคนจากสำนักถังก็ทรุดตัวลงบนพื้นเช่นกันกลุ่มนี้รวมถึงหนานซุยซุยหนานชิวชิวและเย่กูยี่ เสื้อผ้าของทุกคนเปื้อนเลือดของสัตว์วิญญาณ ความเป็นจริงพิสูจน์แล้วว่ากลยุทธ์การต่อสู้ที่เปื่อยๆจัดไว้นั้นสมเหตุสมผลมาก พวกเขาอาศัยคุณสมบัติทางเคมีร่วมกันและความใกล้ชิดซึ่งกันและกันเพื่อรักษาตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวกันแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด นอกจากหนานชุยชุยที่เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แล้วเย่กูยี่และหนานชิวชิวทั้ง3คนก็กลายเป็นกำลังเสริมที่มีประสิทธิภาพแม้ว่าทุกคนจะได้รับบาดเจ็บแต่ทุกคนก็สามารถเอาตัวรอดได้ จีเจียเฉินกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนกำแพงเมืองทางด้านใต้หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เขาได้ฆ่าสัตว์วิญญาณนับไม่ถ้วนด้วยดาบพิพากษาของเขาและมีนักรบและวิญญาจารย์จากกองทัพป้องกันเมืองของเมืองซือไหลเคอร์หลายคนที่ตะโกนว่าเทพเจ้าแห่งดาบในเวลานี้เทพเจ้าแห่งดาบของพวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไป และเขาก็หอบอย่างหนักในขณะที่เขาเอนตัวพิงสมรภูมิแต่ทว่าไม่เห็นความเหนื่อยล้าแม้แต่น้อยในสายตาของเขามีเพียงความตื่นเต้นเท่านั้นใช่เขาสามารถบรรลุความเข้าใจเกี่ยวกับการฟันดาบได้ดีขึ้นในการต่อสู้ครั้งนี้และประสบความสำเร็จในการฝ่าฟันผ่านจุดแข็งของเขาเอง นับตั้งแต่เขาได้ตกลงคบกับจิงจือหยานเขาได้เพิ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขามากมายครั้งนี้เขาได้อาศัยการต่อสู้ที่ต่อเนื่องและอันตรายเพื่อใส่องค์ประกอบใหม่เหล่านี้เข้าไปในรัศมีของดาบของเขาสำหรับเขาการทำเช่นนี้สำคัญกว่าการเพิ่มพลังวิญญาณของเขา เป่ยเป่ยก็หายใจหอบในลักษณะเดียวกันแต่มีความกังวลบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า อันตรายของเมืองซือไหลเคอร์ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ดูสินั่นอะไร ซูชันชียกมือขึ้นอย่างแรงได้ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าทุกคนมองตามทิศทางที่นิ้วชี้ไปได้มองเห็นเงาที่ลอยอยู่ในอากาศในระยะไกล เงานี้พุ่งตรงมายังเมืองซือไหลเคอร์และลงมายังกำแพงเมืองร่องรอยของเปลวไฟสีเขียวกระพริบด้วยภาพแปลกๆที่ตามมาหลังเงานี้ เปลวไฟสีเขียวเป็นเครื่องหมายของโรงเรียนซือไหลเคอร์นอกจากนี้ยังหมายความว่าบุคคลผู้นี้ซึ่งกำลังบินกลับมาจากระยะไกลนั้นเป็นมิตร กำลังเสริมงั้นเหรอดวงตาของทุกคนเป็นประกายเมื่อนึกถึงคำอุทานของผู้อาวุโสซ่งเมื่อก่อนกำแพงเมืองของเมืองซือไหลเคอร์กำลังรองรับเหยื่อที่ได้รับบาดเจ็บและหมดแรงแต่สัตว์วิญญาณได้รับความสูญเสียหนักกว่าเมืองซือไหลเคอร์มากวิญญาจารย์จำนวนไม่น้อยเสียชีวิตในการต่อสู้แต่มีอีกมากที่รอดชีวิต สมาชิกของสำนักถังตัวสั่นเมื่อรู้สึกถึงคลื่นของจิตวิญญาณที่แปลกประหลาดและเงาที่ลอยอยู่ในกลางอากาศก็ลอยลงมาสู่ข้างๆพวกเขากลางคืนมืดมิดแต่เงานี้มีสัญญาณสีเขียวของโรงเรียนซือไหลเคอร์ดังนั้นร่างที่พุ่งสูงขึ้นของเขาจึงชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดบุคคลนี้ลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็วและลงบนกำแพงเมืองนอกจากนี้เขาได้ลงสู่พื้นท่ามกลางสมาชิกของสำนักถัง อยู่เฮ้า ทุกคนจากสำนักถังต่างอยู่ในความเหนื่อยล้าอย่างมากในขณะนี้แต่พวกเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเขาใช่ นั่นคือหัวอยู่เฮ้าที่ลงมาจากฟากฟ้าใช่หรือไม่หัวอยู่เฮ้าฟื้นพลังวิญญาณของเขาและสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในเมืองซือไดเคอร์ในเวลาเดียวกันเขาสามารถหลบหนีจากใต้จมูกของจักรพรรดิปีศาจที่ชั่วร้ายได้ดังนั้นจึงไม่ยากที่จะจินตนาการว่าพลังทางวิญญาณของเขาแข็งแกร่งเพียงใด เมื่อเขาพบว่ากองทัพของสัตว์วิญญาณถอยทัพชั่วคราวเขาก็บินมายังเมืองซือไดเคอร์โดยไม่ลังเลแน่นอนเขาใช้ทางอ้อมเป็นเวลานานเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์วิญญาณที่กระจุกตัวอยู่ทางแนวรบด้านตะวันตกเฉียงเหนือ และมาถึงด้านใต้ของเมืองเขาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณและพบสหายของเขาอย่างรวดเร็ว พี่ใหญ่ พี่รองพี่สามข้ากลับมาแล้ว น้ำตาหลั่งไหลออกมาจากในดวงตาของหัวอยู่เฮา เมื่อเขาเห็นสหายของเขาเกลื่อนไปทั่วพื้นดินแต่ทว่าเขาไม่ได้สะอื้นออกมาดังๆแต่กลับปล่อยพลังจิตวิญญาณออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อตรวจสอบบาดแผลของทุกคน เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเขาแน่ใจว่าทุกคนสบายดีไม่มากก็น้อยแล้วเขาก็นั่งลงข้างเปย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 จ้องไปที่หัวอยู่เฮาและฝืนหัวเราะในขณะที่เขาพูดว่า เจ้ากลับมาแล้วอยู่เฮาครั้งนี้เจ้าก่อสงครามขึ้นมาจริงๆ หัวอยู่เฮาหัวเราะและพูดว่าข้ารู้และข้าขอโทษพี่ใหญ่ข้าชูชันชี่กล่าวว่าพอแล้วเปยเปยเจ้าจะตำหนิอยู่เฮาสำหรับสงครามนี้ได้อย่างไร เขาไม่รู้ว่าชิวเอ๋อเป็นสิงโตทองคำสามตา เจ้ากำลังพูดว่าอยู่ห้าวของเรา สมควรจะตายแทนงั้นเหรอ เปยเปยหันไปทางหัวอยู่ห้าวและถอนหายใจเบาๆพูดว่า เจ้าไม่ควรกลับมา หัวอยู่ห้าวจ้องมองกลับมาที่เปยเปยและกล่าวว่า ข้าต้องกลับมาพี่ใหญ่ เปยเปยจ้องมองไปที่เขาแล้วพูดว่ากองทัพของสัตว์วิญญาณยังอยู่ที่นี่ เจ้าไม่คิดหรือว่าเจ้าจะจุดประกายให้กับเมืองซือไหลเคอร์และสำนักถัง หัวอยู่เห้ามองขึ้นไปที่รอยแยกบนท้องฟ้าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพูดว่าผู้อาวุโสส่วนผนึกตี้เถียนใช่หรือไม่กองทัพของสัตว์วิญญาณนี้น่าจะจบลงในไม่ช้านี้ความตื่นเต้นได้หลั่งไหลเข้ามาในดวงตาของเปยเปยเขาส่ายหัวและพูดว่าไม่ผู้อาวุโสส่วนไม่ใช่คนเดียวปู่ทวดของข้าก็อยู่ที่นั่นด้วย ปู่ทวดงั้นเหรอหัวเหยวเห้าตกตะลึงชั่วครู่ก่อนที่เขาจะฟื้นสติ ดวงตาของเขาเป็นประกายในขณะที่เขาถามว่า ท่านกำลังพูดว่าอาจารย์ของข้าอยู่ที่นั่นใช่หรือเปล่า อารมณ์ของหัวเหยวเห้าสั่นสะเทือนและทุกคนจากสำนักถังรอบตัวเขารู้สึกได้ทันทีว่าคลื่นแห่งความกดดันทางจิตวิญญาณที่เฟื่องฟูแผ่ออกมาจากร่างกายของเขาทำให้หัวใจของทุกคนสั่นคลอน เป่ยเป่ยอุทานด้วยความประหลาดใจว่าอยู่เห้า พลังวิญญาณของเจ้าหัวอยู่เห้าไม่สนใจคำพูดใดๆและเขาได้วิ่งไปข้างหน้าเป่ยเป่ยก่อนที่จะนั่งลงและพูดว่าพี่ใหญ่ ท่านพูดว่าอาจารย์ได้ปิดผนึกอสูรเทพที่เถียนใช่หรือไม่ เป่ยเป่ยพยักหน้าและตอบว่าใช่แม้ว่าปู่ทวดของข้าจะล่วงลับไปแล้วแต่เขาผนึกจิตวิญญาณของเขาไว้ในต้นไม้สีทองเมื่อคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณเริ่มต้นและตีเถียนโจมตี ผู้อาวุโสส่วนไม่สามารถจัดการกับเขาได้ด้วยตัวเขาเองและปู่ทวดของข้าก็ใช้พลังของต้นไม้สีทองเพื่อผนึกตี้เถียนพร้อมกับผู้อาวุโสส่วน อาจารย์หัวเหยวเห้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและอารมณ์ที่เขาระงับไว้ในที่สุดก็ระเบิดออกมา น้ำตาของเขาไหลและเขาคุกเข่าในขณะที่เขาจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อมาถึงจุดนี้เสียงอึกทึกก้องไปทั่วท้องฟ้าต่อจากนั้นร่างสีทองขนาดใหญ่ก็แยกตัวออกจากท้องฟ้า ก่อนจะลงมายังเมืองซือไรเคอร์ท้องฟ้าทั้งท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำในทันทีและมีรัศมีที่อธิบายไม่ได้แต่น่าสะพรึงกลัว ได้ตกลงมาจากท้องฟ้า ในที่สุดตี้เถียนก็ทำลายผนึกเสียงคำรามของมังกรโขดดังก้องไปทั่วท้องฟ้าและหย่อมสีม่วงที่ลุกไหม้ก็ปรากฏอยู่บนท้องฟ้ารอบตัวเขา ร่างสีทองที่แยกออกจากท้องฟ้านั้นกลับกลายเป็นร่างมนุษย์มันคือผู้อาวุโสซวนและการฉายภาพของผู้อาวุโสมู่ปรากฏขึ้นข้างๆเขาอย่างละเอียดแต่ทว่าเขาอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนมากเขาดูซีดมากและมีคราบเลือดที่ริมฝีปาก การผนึกราชามังกรดำดวงตาสีทองซึ่งมีการฝึกฝนเกิน 800,000 ปีได้กระตุ้นเลือดของเขามากเกินไป และผู้อาวุโสซวนก็หมดแรงในกระบวนการนี้เช่นกัน เช่นเดียวกับตี้เถียนที่สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกผู้อาวุโสมู่และผู้อาวุโสซวนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแม้ว่าพวกเขาไม่คาดคิดว่าเมืองซือไดเคอร์จะยังคงตั้งมั่นโดยปราศจากกำลังเสริมเนื่องจากคลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณที่ดุร้ายพวกเขายังคงทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากในฝั่งของป่าใหญ่ชิงโต กองทัพสัตว์วิญญาณถูกสังหารไปแล้วกว่า 40% นี่เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากต่อป่า ในขณะที่ผู้อาวุโสมู่และผู้อาวุโสซวนภูมิใจในความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเมืองซือไดเคอร์มากพวกเขาไม่คิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่ดี สถานการณ์นี้แทบจะบังคับให้ตี้เถียนและป่าใหญ่ชิงโตกำจัดเมืองซือไดเคอร์ให้หมดสิ้นแม้ว่าสัตว์วิญญาณจะต้องล่าถอยพวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะละเว้นเมืองซือไดเคอร์หลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ที่เมืองซือไดเคอร์ได้ก่อขึ้นกับพวกเขา ตี้เถียนโกรธมากจนใกล้จะบ้าระห่ำไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรอีกในขณะนี้ ในขณะที่กองทัพสัตว์วิญญาณทางทิศเหนือและทางทิศตะวันตกเหน็ดเหนื่อยอย่างมากรัศมีอันทรงพลังของอสูรเทพก็สัมผัสได้อีกครั้งและพวกมันกระจายตัวอีกครั้งภายใต้คำสั่งของสี่สัตว์วิญญาณที่ทรงพลัง กองทัพสัตว์วิญญาณทางฝั่งตะวันตกแสดงรูปแบบการโจมตีและกำลังรอคำสั่งของตี้เถียนณจุดนี้จุดแสงไฟเริ่มปรากฏขึ้นในระยะไกล จุดเหล่านี้น่าสนใจมากแม้ว่าจะมีไม่มากนักอย่างน้อยก็ไม่มีอะไรมากไปกว่ากองทัพปีศาจของหัวอยู่เฮาที่เรียกออกมาแต่ทว่าพวกเขาสามารถบินผ่านมาได้อย่างรวดเร็วแม้ในขณะที่เผชิญกับการปราบปรามอันยิ่งใหญ่ของตี้เถียน นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับจุดสีเขียวที่บินอยู่ด้านหน้ามันเหมือนกับดาวตกนอกจากนี้มันขยายขนาดเมื่อพุ่งไปข้างหน้า ค่อยๆกลายเป็นลูกไฟสีเขียวขนาดใหญ่แม้จะต่อต้านการปราบปรามของตี้เถียนมันก็ยังคงพุ่งไปข้างหน้า ตี้เถียนเจ้าต้องดูก่อนว่าข้าเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเจ้าต้องการทำลายเมืองซือไหลเคอร์ มาต่อสู้กันอีกครั้งหลังจากผ่านไป100 ปี เสียงที่ดังก้องกังวานไปทั่วท้องฟ้าและแสงสีเขียวขนาดใหญ่ก็สว่างไสวไปทั่วท้องฟ้าในทันทีการปราบปรามอันยิ่งใหญ่ของตี้เถียนถูกต่อต้านอย่างรุนแรงเช่นนั้น หลังจากได้ยินเสียงนี้ใบหน้าที่ตึงเครียดของผู้อาวุโสซวนก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ในที่สุดกำลังเสริมก็มาถึงเขาทั้งรังเกียจและหงุดหงิดกับเจ้าของเสียงนั้นมากแต่ทว่ามันฟังดูจริงใจสำหรับเขามากในตอนนี้ มีกี่คนในทวีปต้นหลัวที่สามารถต้านทานการปราบปรามของอสูรเทพด้วยตัวเขาเองได้ เจ้าของเสียงนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจ้าสำนักกายาพรหมยุทธ์กายาตูบูซี ใช่สำนักกายามาถึงแล้วในฐานะกำลังเสริม ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสซวนผู้อาวุโสมู่หรือผู้อาวุโสจากศาลาเทพสมุทรไม่มีใครคาดคิดว่าสำนักกายาจะเป็นกลุ่มแรกที่จะมาถึงเพื่อเป็นกำลังเสริม โรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักกายาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกันการต่อสู้ระหว่างผู้อาวุโสมู่และพี่ชายของตู่บูซีเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดและน่าเศร้า สำหรับทั้งสองฝ่ายหลังจากผู้อาวุโสมู่เสียรูปหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นและในที่สุดเขาก็จากไปจากอาการบาดเจ็บของเขาในขณะที่พี่ชายของตู่บูซีเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแม้ว่าความเกลียดชังระหว่างทั้งสองฝ่ายจะไม่ลืมเลือนแต่ก็ยังจำได้อย่างลึกซึ้งแต่ทว่าตู่บูซีมาถึงจริงๆเมื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดมันยังไม่ถึง2 วันด้วยซ้ำแม้ว่าข่าวจะถูกส่งต่อไปยังพวกเขาทันทีและพวกเขาก็ออกเดินทางทันทีพวกเขาอาจไม่รวดเร็วขนาดนั้น การฝึกฝนของตูบูซีนั้นเหนือกว่าของผู้อาวุโสสวนเล็กน้อยและเขาก็เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอยู่แล้วแม้ว่าเขาเพิ่งจะกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแต่ว่าความสามารถของเขาอ่อนแอกว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเสี่ยวเหยา แต่เขายังคงเป็นหนึ่งในวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในขณะนี้แม้ว่าตี้เถียนจะได้รับบาดเจ็บหลังจากทำลายผนึกยังสามารถเอาชนะเขาได้แต่ตี้เถียนก็ไม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วยการปรากฏตัวของตูบูซีตี้เถียนจะต้องยุ่งมากและไม่มีข่าวที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ตูบูซีเป็นเจ้าอีกแล้วในเมื่อเจ้ากำลังรนหาที่ตายข้าจะทำตามความปรารถนาของเจ้า เสียงคำรามกดเกี้ยวของตี้เถียนก้องไปทั่วท้องฟ้า ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงแม้แต่สีเขียวที่ตูบูซีปล่อยออกมาก็ไม่สามารถปกปิดแสงสีม่วงนี้ได้เมืองซือไหลเคอร์ทั้งหมดและซากสัตว์วิญญาณนอกเมืองถูกย้อมด้วยสีม่วง ฟองอากาศสีม่วงขนาดใหญ่เริ่มตกลงมาจากท้องฟ้าแต่ละฟองมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า10 เมตรพวกมันปล่อยหมอกสีม่วงหนาออกมาและฟองอากาศเหล่านี้ได้กลืนกินพื้นที่ผิวทั้งหมดของเมืองซือไหลเคอร์ด้วย นอกเมืองซือไหลเคอร์กองทัพสัตว์วิญญาณที่นำโดยสัตว์วิญญาณที่ทรงพลัง4ตัวก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วสัตว์วิญญาณเงียบลงและหยุดเสียงคำรามอันเกรี้ยวกราดของพวกมันสัตว์วิญญาณทุกตัวจากกองทัพสัตว์วิญญาณดูเหมือนจะปิดปากไว้และไม่กล้าเปล่งเสียงใดๆ ตูบูซีเพิ่งมาถึงตอนแรกเขาคิดว่าเขาสามารถทำให้ตี้เถียนกลัวเล็กน้อยพร้อมกับวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่เหลือจากเมืองซือไลเคอร์ เขาไม่ได้คาดหวังว่าอสูรเทพจะเคลื่อนไหวในทันที เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตี้เถียนจึงโกรธเช่นกัน เมื่อตี้เถียนถูกผนึกก่อนหน้านี้ เขาสัมผัสได้เพียงว่ากองทัพสัตว์วิญญาณได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่เขาไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดว่าความสูญเสียเหล่านั้นเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ เขาได้ใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาในทันที เพื่อสำรวจพื้นที่ทั้งหมด เมื่อเขาเห็นความหายนะ และพบว่ากองทัพของเขาถูกสังหารมากกว่า 40% เขาก็โกรธจัด เช่นเดียวกับผู้อาวุโสสวนและผู้อาวุโสมู่เชื่อ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกต่อไป แม้ว่าคลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณจะถอยกลับ แต่การแก้แค้นด้วยเลือดนี้ ยังคงต้องได้รับการล้างแค้น ที่เถียนตระหนักดีถึงความสามารถของตูบูซี แต่ทว่าเขาโกรธมากแล้ว ไม่ว่าใครจะมาเขาก็ยังคงดำเนินการ เขายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อทำลายเมืองซือไหลเคอร์ ตูบูซีมีสีหน้าจริงจัง ขณะที่เขาเคลื่อนไหว เขาก็กลายเป็นยักษ์สูง100 เมตรในอากาศแสงสีเขียวเข้มส่องออกมาจากร่างกายของเขา ท่ามกลางแสงสีเขียวเหล่านี้ มีแสงสีทองอ่อนๆ ดูจากรูปลักษณ์แล้ว ยักษ์ตัวนี้ดูเหมือนรูปปั้นเทพเจ้าที่เคร่งขรึม เขาไม่กล้าที่จะต่อต้านคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างตี้เถียน ทันทีที่เขาปรากฏตัว เขาก็เปิดใช้งานการปลุกพลังร่างกายครั้งที่สองของเขาในทันที เขาปลดปล่อยพลังการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัว และทำท่าทาง ลำแสงสีเขียวหลุดออกมาจากร่างของเขา ขณะที่พวกมันโจมตีฟองอากาศสีม่วงบนท้องฟ้า ลำแสงสีเขียวทุกเส้น สามารถค้นหาฟองอากาศสีม่วงได้อย่างแม่นยำ ในทำนองเดียวกัน ลำแสงสีเขียวก็ปกคลุมทั่วทั้งสถานที่ แสงสีเขียวและแสงสีม่วงแยกจากกันอย่างชัดเจน แต่ทว่าฟองสีม่วงของตี้เถียนดูเหมือนจะครอบงำแสงสีเขียวที่ตูบูซีปล่อยออกมา มันคือทักษะการทำลายล้างมังกรดำของตี้เถียน ซึ่งเป็นการโจมตีในพื้นที่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาด้วย เขาไม่ค่อยใช้ทักษะนี้ ทุกครั้งที่เขาใช้ทักษะวิญญาณนี้ เขาจะสูญเสียอายุขัยของเขาไปบางส่วน แม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่มานานกว่า 800,000 ปีแล้ว แต่การคำนึงถึงชีวิตของเขาเอง ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าสัตว์วิญญาณอื่นๆในตอนนี้ เขาใช้ทักษะวิญญาณนี้ เพราะเขาโกรธ นี่แสดงให้เห็นขอบเขตของความเกลียดชังของเขา แสงสีเขียวของตูบูซีก็ไม่อ่อนแอเช่นกัน พวกเขาถูกเรียกว่าแสงแห่งความตาย และเป็นทักษะที่ 8 ของเขา ลำแสงสีเขียวทุกเส้นเต็มไปด้วยพิษ และเป็นหนึ่งในการโจมตีในพื้นที่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา แสงสีเขียวกับแสงสีม่วง ทักษะแสงแห่งความตายกับทักษะการทำลายล้างของมังกรดำ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันในขณะนี้ ฟองอากาศสีม่วงอ่อนลงอย่างไม่คาดคิด พวกมันระเบิดทันที หลังจากสัมผัสกับแสงสีเขียวแต่ทว่าฟองอากาศสีม่วงเปลี่ยนเป็นฟองอากาศขนาดเล็กนับไม่ถ้วน หลังจากแตกออกและลงมาด้วยความเร็วที่เร็วขึ้นอีก ราวกับว่าฟองอากาศกำลังตกลงมา แสงสีเขียวยังเปลี่ยนไปหลังจากสัมผัสกับฟองอากาศสีม่วง พวกมันกลายเป็นวังวนสีเขียว และพลังการกัดกร่อนของพวกมันก็กระจายออกไปในทันที ฟองสบู่สีม่วงขนาดเล็กจำนวนมาก ถูกวังวนสีเขียวเหล่านี้กลืนกิน แต่วังวนนี้ก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากกลืนกินฟองสบู่ นี่เป็นการปะทะกันของความแข็งแกร่ง ไม่มีความฉูดฉาดในนั้น ในที่สุดแสงสีเขียวและวังวนก็ถูกฟองสีม่วงดับหมด มันยังมีฟองสีม่วงเริ่มแรกเหลืออยู่1 ใน 3 และพวกมันยังคงลงมาจากท้องฟ้าไปยังเมืองซือไหลเคอร์ ทันใดนั้นลำแสงก็ออกมาจากเมืองซือไหลเคอร์ เพื่อต้านทานฟองอากาศสีม่วงเหล่านี้ แสงเหล่านั้นมันเป็นผลงานของราชทินนามพรหมยุทธ์จากโรงเรียนซือไหลเคอร์ แต่ถ้าว่าฟองอากาศสีม่วงนั้นรุนแรงเกินไปและครอบงำ ได้ยินเสียงดังก้องกังวานจากทั่วทุกมุมของเมืองซือไหลเคอร์ เสียงครวญครางเริ่มส่งเสียงจากทุกทิศทุกทาง ฟองสบู่สีม่วงสามารถทำร้ายราชทินนามพรหมยุทธ์ได้ 6-7 คนในระดับต่างๆกัน และทำให้พลังของพวกเขาหมดลง นี่คือความแข็งแกร่งของตี้เถียน อสูรเทพราชามังกรตาสีทอง กลางอากาศตูบูซีก็ดูหดหู่อย่างยิ่ง เมื่อเขาได้รับผลกระทบมากที่สุด เขาคร่ำครวญและลุกขึ้น ก่อนจะพุ่งเข้าหาตี้เถียน ตอนนี้ เขายืนอยู่ต่อหน้าอสูรเทพ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ